สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชควันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยหุ้น ไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือมาเลหรือดาวโจนส์อะไรเงี้ย เอ้ย เออโจ๊กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคพวกคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ต้องซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภ ถ้าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วลองซื้อเลขประจำตัวของคุณพ่อนะคะ งวดนี้วันนี้มันจะมาค่ะ ส่วนคนวันจันทร์และวันพุธนะคะ จันทร์กับพุธให้ซื้อเบอร์มือถือเลย เพราะว่าเบอร์มือถือจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันจันทร์กับวันพุธ โดยการนำผลรวมทั้งสิบตัว เอาเป็นเบอร์มือถือที่ใช้บ่อยสุดนะคะ มารวมกันแล้วซื้อค่ะ สำหรับทั้งจันทร์และพุธนะ และที่ข้ามไปก็คือวันอังคารนะคะ คนวันอังคารต้องซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน รหัสพนักงานเงินเดือนปัจจุบัน หรือวันที่เริ่มงานก็ได้นะคะ รับรองวันนี้คุณจะรวยรวยค่ะ และมาต่อกันที่วันพฤหัสบดีนะคะ เพราะเมื่อกี้จันทร์ไปกับพุธแล้วเนาะ วันพฤหัสบดีซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภพวกคุณนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันไปทุกๆคนเลยนะ แล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะ ในวันนี้วันศุกร์จงซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยว เลขยานพาหนะ เพราะวันนี้ยานพาหนะ จะให้โชคให้ลาภคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ส่วนคนเกิดวันเสาร์นะคะ ในวันนี้ให้ซื้อเลขรหัส เอ ที เอ็ม กดรหัสรหัสกด เอ ที เอ็ม สามตัวท้ายค่ะ แต่ในกรณีที่คุณไม่มีรหัส เอ ที เอ็ม ไม่ได้ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ให้ใช้รหัสกดเงินในแอปพลิเคชันก็ได้ สาม ตัวท้ายของรหัสนะคะ รับรองเฮ้ง โอเคค่ะ อันนี้จบไปแล้วสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชควันนี้ ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวยแนวทางการเสี่ยงโชคของวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมีนานะคะ แก้วลงเอาไว้แล้วอยู่ในโน้ตกลุ่มค่ะ ส่วนใครที่ไม่เอ่อไม่ได้อยู่ในกลุ่มหมอแก้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ อย่าเพิ่งว่าแก้วเพราะแก้วขอแจกให้คนในกลุ่มก่อนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ